วันนี้ก็ผมมีปลัดขิกตัวหนึ่งนะครับ แต่วันนี้พี่น็อตเขาบอกเขาเล่นทุกอย่างครับน็อตดูไบวันนี้เขาเปิดร้านวันแรกครับ ผมอะ จะเอาอันเนี้ยไปขายเขาดูเขาว่าเขาจะเก่งแค่ไหนเขาจะซื้อผมเท่าไหร่ดูกันครับ พี่น็อตสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ไก่โอ้
โอ้ยเปิดร้านวันแรกผมของได้เต็มเลยเนี่ย
โอ้นี่เนี่ยเดินมา
พี่น็อตมีปลัดขิกอันนึงช่วยดูให้หน่อยนะ
เฮ้ย ได้สิพี่น็อตเครื่องรางอยู่แล้ว
โอ้โหจัดให้หน่อยเลยพี่
โอ้โห
ผมเนี่ยไม่รู้ที่รู้ทางหรอกแต่ผมรู้ว่าพี่น็อตต้องมีความรู้แหละอันเนี้ย
โอ้โห นี่มันนายอำเภอเลยนะพี่
นายอำเภอพี่ ตัวครูเนี่ยตัวครู
อือหือ
ผมก็ฟังเขามาแล้วผมไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยเข้าท่า
ตัวครู
จนความสามารถพี่
จริงเหรอ
อืม
พี่น็อตแต่กับพี่น็อตนี่เครื่องรางผมไม่ไม่เป็นรองใครนะพี่ถ้าเครื่องรางนะ
อันเนี้ยนะถ้าถ้าจะใช่นะใกล้ที่สุดอ่ะ
ครับ
จะเป็นพ่อกลั่นวัดอินทาวาส
นี่อ่างทอง
อ่างทอง
เอางี้ได้ไหม
แต่โอ้โหท่าโคตรเท่เลยดูดิ
ไม่รู้ที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
สินสวยดีนะ
ขวัญใจเด็กแว้นพี่
อ่าสินสวยไหม
หมอบเลยหมอบเลยหมอบมาเลย
ตัวเลขหน่อยได้ไหม
เท่าไหร่ได้พี่
ห้าพันแล้วกันพี่น็อต
อือหือ
ราคาเหลาๆโอ้ใหญ่พี่
วันนี้อยากส้มตำ
ทำไมอ่ะ
ปลาร้าแดกเลยทีพี่
ตัวเลขหน่อยได้ไหม
สองพันแล้วกันพี่
ขายเยอะ ขายใจพี่ มาดิพี่สองพัน
โอเคพี่จัดเลยครับโอ้โห
โดนโดนสองพันโดนโดนครับ
เอาเอาเอา ต้องซื้อต้องซื้อต้องซื้อ
ขายขายขาย
ต้องซื้อ
โอ้ยขอบคุณมากครับเก่งๆครับพี่
โอเคครับขอบคุณครับ โอ้โหปลัดขิก
ใครมีเครื่องรางมาเสริมได้ครับมาดูไบครับนี่ร้านอยู่ชั้นสองครับสายใต้เซ็นเตอร์ครับ
ขอบคุณครับ
มาหลอกพี่น็อตได้แล้ว
นี่ นี่มันโทรมาฮอกนี่ว่า